oe บางครั้งจะออก o ยกตัวอย่าง foe doe hoe moe oboe tiptoe toe woe shoe สังเกตว่านี่มันข้อยกเว้น ออก u shoe coerce อันนี้ก็ค่อนข้างจะแม่นข้อยกเว้น ต้องแยก o กับ e coerce ต้องออก er ต่างหาก coerce poem อันนี้ก็ต้องแยก o กับ e poem poetry คำนี้ก็ต้องแยก o กับ e poetry.